วันนี้จะมารีวิวหน้ากากหัวม้านะครับผม สินค้าที่ขายดีที่สุดในเพจนะฮะ จากร้านชีวิตหน้าม้า The Horsester ขนเร็วขนสวยงาม ปากยาว มีรายละเอียด เส้นเลือดนะฮะ คุณภาพดีมาก ดูตรงไหน รูมองอยู่ตรงรูจมูกกับรูปากนะครับผม เห็นไหมมีรูอยู่ แต่ถ้าหากใครคิดว่ามองไม่ค่อยถนัดเนี่ย สามารถกรีดเองให้มันรูกว้างขึ้นนะครับ รายละเอียดหน้ากาก หน้ากากเป็นยางพับได้ พกพาสะดวก เพราะทุกวันนี้ทุกคนต้องมีหน้ากากครับ หน้ากากเป็นยาง เวลาความสะอาดก็ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดนะครับ หลังจากเช็ดแล้วก็ไปตากลมนะครับผมแนะนำว่าให้ตากลมนะครับ ถ้าตากแดดเนี่ยมันเป็นยางสินค้าอาจจะละลายได้ ใส่ข้างในก็ได้ เพื่อความสะอาด เดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับ
เป็นไง เท่ระบาด มองตรงนี้มองผ่านรูตรงนี้ มีคนถามว่าใส่แล้วพูดได้ไหมพูดชัดไหม ก็เสียงอู้อี้นิดนึง แต่พูดก็ฟังชัดเนาะ สามารถเราติดไมค์ได้เองนะ ติดไมค์ได้ข้างในนะฮะ หล่อเท่มีสไตล์ นี่ผมชอบมาก ออปชั่นเสริม แค่นี้ก็โคตรเท่แล้วฮะ
สำหรับผู้ที่สนใจสินค้านะครับผม สามารถหาซื้อได้ทาง Facebook ชีวิตหน้าม้า The Horsester นะครับ หรือว่าช่องทาง Shopee Lazada นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงช่องคำอธิบายนะครับ สะดวกซื้อตรงไหนสามารถเข้าไปได้เลย ขอบคุณมากเลยครับ